เขาว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แต่คนทั่วไปสามัญชน คนทั่วไป ก็จะแสวงหาความรักเข้ามา ก็หลงคำว่าทุกข์เป็นสุข เห็นกงจักรเป็นดอกบัว พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า คนโสดย่อมเป็นบัณฑิต คนโง่ย่อมฝักใฝ่ในเมถุน นี่ก็แสดงเห็นว่าการแต่งงานการมีคู่ ย่อมทำให้เป็นคนโง่ โง่ยังไงล่ะ โง่ที่ต้องไปเอาอกเอาใจกัน เขาบอกว่าผู้ชายเป็นเจ้าบ่าว เจ้าบ่าว ชื่อก็บอกว่าเป็นบ่าวนะ ว่าเป็นทาสรับใช้ เป็นขี้ข้า ส่วนผู้หญิงถ้าไปแต่งงานก็ต้องเสียนะ เสียทั้งนางสาวเป็นนาง แล้วก็เสียข้างหลัง เสียนามสกุล ต้องไปเป็นนามสกุลของสามี แต่เครื่องฉาบทา เครื่องดึงดูดทางเพศที่ทำให้ไปแต่งงานกันก็มีความสวย รูป รส กลิ่น เสียง ความสวยที่มันมาหลอกอุปทาน หลอกสัมผัส หลอกพูดดีเข้าทางตา ทางจมูก ทางกาย ทางสัมผัส รูป รส กลิ่น เสียงที่ได้สัมผัส เรียกอารมณ์ทางกาม เป็นธรรมชาตินะ มีคนบอกว่าธรรมะคือธรรมชาตินะ แท้จริงแล้วธรรมะเหนือกว่าธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องทำตามธรรมชาติก็ได้ เช่นนะ ธรรมชาติให้มาแต่งงาน สืบเผ่าต่อพันธุ์ แต่พุทธะสอนให้ไปเป็นนักบวช ไปเป็นโสดในสายพุทธะ ความงามที่มาหลอกอุปทาน จริงๆ แล้วเป็นแค่อุปทาน ความงามแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่ละคนก็ชอบมาสูงขาวต่ำดำเตี้ย ไม่เหมือนกัน ฝรั่งก็ชอบอย่างหนึ่ง ไทยก็ชอบอย่างหนึ่ง แอฟริกาก็ชอบอย่างหนึ่ง ผิวดำผิวขาวไม่เหมือนกัน ถ้าสเปคทุกคนเหมือนกัน โอ้ ป่านนี้นางงามจักรวาลคงมีคนเดียว แย่งกันทั่วโลก แต่ก็กำหนดอุปทานแต่ละคนแตกต่างกัน อย่างเช่น บางคนที่ไม่หล่อ บางคนก็ว่าหล่อ คนที่ไม่สวย บางคนก็ว่าสวย แต่แม้ก็มีอุปทานค่าเฉลี่ยคนสวยต้องเป็นอย่างนี้ จมูกโด่ง ตาโต ผิวขาว ค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่นะ แต่ส่วนน้อยก็มีผิวดำ ร่ำเตี้ย นี่ก็เป็นส่วนน้อย แต่ก็สวยในแบบฉบับของเขานะ แต่อุปทานที่โลกสมมุติว่าเป็นคนไม่สวย เป็นคนขี้เหร่ แต่เขาก็แต่งได้โดยเครื่องเมคอัพแต่งหน้า เมคอัพมันหลอกตาคนนะไม่ต้องใช้แอปอะไร ใช้เครื่องสำอางนี่แหละ เคยมีข่าวบอกว่า ผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากเลยแล้วก็ไอ้หนุ่มนะหลงไปแต่งงานหลงไปจีบเจอกันที่ใดเธอก็ใช้เครื่องเมคอัพ ทำให้สวยตลอดเวลาพอแต่งงานกันจริงๆแล้ว อยู่ด้วยกันเรือนหอถอดเมคอัพถอด ขูดหน้าออกขูดเครื่องสำอางฉาบทาผิวให้มันดูสวยโอ้โหหน้าเจอหน้าจริงหน้าสดเหมือนผีอะไรนี่ ไอ้หนุ่มก็มาอ้อน โอดครวญนะโอ้โหไม่ตรงปกนะหญิงสาวไม่ตรงปก ก่อนแต่งเป็นอีกแบบหนึ่งพอเอาเครื่องสำอางออกเป็นอีกแบบหนึ่งนี่แหละมันหลอกอุปทานคน คนคิดหลงแต่อุปทาน อย่างหนุ่มๆผู้ชายก็เหมือนกันนะสามารถแต่งให้สวยกว่าผู้หญิงอีก ถ้าจะแต่งนั้นโดยเครื่องสำอางเมคอัพ หน้าโหดๆอย่างนี้แต่งให้สวยเหมือนกันนะพอไปเดินคุยใกล้ๆเอาพี่บอยไม่ดื่มนะพี่โอ้โหเสียงเป็นผู้ชายเลยแต่รูปร่างยังกับนางฟ้านี่แหละ เขาหลอกกันได้เหมือนกิเลสมันหลอกนี่แหละ แต่ถ้าจะสวยจริงๆหล่อจริงๆต้อง สวยแบบ คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวานรอที่สุดทุกวันนี้รอตลอดกาลรอกาลนานยกตัวอย่างพระพุทธเจ้านี่รอที่สุด ไปไม่ว่าสมัยไหนยุคไหนคนก็กล่าวถึงแต่ท่าน รออมตะรอข้ามภพข้ามชาติ พวกไอ้รอสวยๆ เพียงแค่ประโลม โลกี แค่ตาเห็นก็หล่ออายุก็แค่ช่วงวัยรุ่นถึงวัยกลางคนอายุ35ก็เริ่มเหี่ยวแห้งโรยรา35 40 50ก็เริ่มความแก่ก็เริ่มมา เยือนร่องน้ำหมากตีนกาก็มาเป็นตีนกู อะไรนี่ก็ แก่ แต่ไม่ว่า เมคอัพทางจิตวิญญาณไม่ว่าคุณจะแก่พิการ หน้าเหมือนข้อศอกหมา อะไรอย่างนี้แต่คุณสามารถเมคอัพได้ทางจิตวิญญาณ พูดดีทำดีคิดดี สุภาพบุรุษสุภาพสตรี ยอมเป็นผู้เสียสละ ลดมานะอัตตา เป็นที่น่ารักของสังคมทำคุณประโยชน์ให้สังคม นั่นแหละคุณเมคอัพทางอารมณ์ ไปที่ไหน พูดเบิกบานแจ่มใส พูดดีทำดีคนก็ ยิ่งจะมาชอบมาคุย และหน้าตามันก็จะเบิกบานมันก็ขับไปโดยอัตโนมัติแต่ส่วนคนที่สวยเพียงรูปร่างหน้าตาล่ะลองไปมีอารมณ์ ที่มีทั้งมานะทั้งอัตตา กาม ทำสิ่งที่ผิดศีลดูสิ จะเป็นคนขี้เหร่มาทันทีในนามธรรม แต่รูปธรรมสวยนะ สวย แต่พอเขาไปพูดไปสัมผัส โอ้โห มีจิตที่กระด้างน่ากลัว ทั้งหลอกลวงอีก ทำลายสังคม พูดเอารัดเอาเปรียบ แต่หน้าตาสวยดังที่โลกเขาว่า โอ้โห อย่างนี้ คนแทบจะวิ่งหนีเลยทีเดียว หรือเขาไปคุยด้วย อันด่ากราด อารมณ์ฉุนเฉียว เป็นที่ขยาดของคนทั่วไป เนี่ยเขาเรียกขี้เหร่ทางจิตวิญญาณ ขี้เหร่ทางจิตวิญญาณนี่มันจะทำให้คนที่หล่ออยู่แล้วสวยอยู่แล้ว น่ากลัวขี้เหร่ ไม่มีใครคบ แต่คนที่ขี้เหร่ทางตา ทางโลกที่เขาอุปโลกขึ้น ทางรูปร่างหน้าตาเนี่ย แต่ถ้านิสัยดี จิตวิญญาณดี เอื้อเฟื้อเสียสละ โอ้โห หน้าขี้เหร่ขนาดไหน นี่ก็สวยขึ้นมาทันที นี่คือตัวอย่างของการเมคอัพทางจิตวิญญาณ ทางอารมณ์ หรือทาง EQ เขาเรียกว่า EQ โลกุตระ หรือเขาเรียกว่าดีก่อนเก่ง ไม่เหมือนถ้าไปทางมิจฉาทิฏฐิเขาเรียกเก่งก่อนดี อย่างไปสมัครงานเนี่ยเขาก็จะเอาคนเก่งมาทางโลกนะ เอาคนเก่ง ดูตามคุณสมบัติคนเก่ง คนที่จบปริญญา มีนะ คนทำงานดี คนเก่งแต่นิสัยไม่ดี อาจจะเอา ถ้าคนนิสัยไม่ดี เอาความเก่งของตัวเองไปหลอกลวง ไปเอาประโยชน์แก่สังคม หาประโยชน์ให้แต่ตนเอง แต่ถ้าสำนักงานไหนที่ไหนเอาคนดีก่อนเก่งเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเก่ง แต่นิสัยดี เสียสละ ซื่อสัตย์ โอ้ เนี่ย ถ้าใครได้บุคคลลักษณะดีก่อนเก่งไปเนี่ย บริษัทนั้นก็เจริญ ไม่ว่าสังคมไหนๆ ต้องการทรัพยากรบุคคลที่ดีนะ แต่ถ้าเน้นปริมาณมากๆ เนี่ย โอ้ เอาใครไปก็ได้เนี่ย แย่เลยนะ งั้นก็เอาพวกขี้เกียจงอมืองอเท้า พวกผิดศีลเข้าไป ถ้าเน้นปริมาณ เขาเรียกว่าทรัพยากรมีให้พอสำหรับคน แต่ไม่พอสำหรับคนโลภเพียงหนึ่งคนนะ ดูสิ ถ้าคนโลภหลายๆ คนไป โอ้โห เจ๊งแน่นอนนะ เอา วันนี้สมควรแก่เวลา อาตมาขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ เจริญธรรมสำนึกดีญาติโยมทุกท่าน